สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ หลายหลายคนเลยนะครับ ผมเชื่อว่าใส่ซิมผิดวิธีนะครับ แล้วทำให้ซิมการ์ดไปติดอยู่ในถาดซิมของตัวเครื่องครับ บางคนแกะแล้วก็แกะไม่ออกนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการแกะถาดซิมออกจากเบ้าซิมนะครับ แล้วก็เบ้าซิมตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ มา เราก็ต้องจะทำให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเราก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าซิมมันอยู่ในนี้นะครับ เนี่ย หามีดคัตเตอร์เสียบเข้าไปนะครับ ให้มีดคัตเตอร์นี้ไปอยู่ด้านล่างของซิมการ์ดนะครับ ให้มีดมีดคัตเตอร์นี้ไปอยู่ด้านล่างของซิมการ์ดนะครับ ไม่ใช่มีดคัตเตอร์ไปอยู่บนซิมการ์ดนะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มหรือใช้อะไรก็ได้ครับ ค่อยๆเขี่ยออกมาแบบนี้ ดูนะครับ นี่เขี่ยออกมาแบบนี้ เขี่ยออกมา เขี่ยออกมา นี่ ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ ใบมีดมันก็จะเริ่มถอยถอยถอยออกมานะครับ ดู นี่ เขี่ยเอาเข็มของเราเขี่ยไปตามร่องตามรูตรงนี้แหละครับ ถ้ามันติดตรงนี้เราก็มาเขี่ยด้านนี้นะครับนี่เขี่ยไปเรื่อยๆนี่ ไม่ต้องรีบนะครับ นี่ ดูนะครับ ดูกันให้ดีนี่ครับ เห็นไหมครับ หลุดออกมาแล้วครับ ง่ายไหมครับ ลองทำกันดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าคิดว่าดีคิดว่าชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจให้ช่องหมีทำได้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับสาระดีๆในช่องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ